สำหรับโฟม ATIA เนี่ย สิ่งที่ไม่มี สาร เอส แอล เอส เป็นสารที่ทำให้เกิดฟอง รู้ไหมสารที่ทำให้เกิดฟองคืออะไร สารที่ทำให้เกิดฟองเนี่ยถ้าใส่ไปในโฟมล้างหน้าแล้วอะพอเราล้างฟองจะเยอะมาก เราจะมีความรู้สึกว่าหน้าเราสะอาด ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยหน้าเรารูขุมขนเราจะไม่สะอาดจริง เพราะฉะนั้นโฟมที่เราผลิตเนี่ยจะต้องเป็นโฟมที่มาจากฟองธรรมชาติจริงๆ ฟองที่มาจากธรรมชาติเนี่ยจะต้องใส่ส่วนผสม active ที่เป็น active ผสม active แล้วก็เป็นฟองละเอียดเขาจะเข้าไปกวาดความสกปรกในรูขุมขน ออกมาหมด ใช้ได้ทุกเพศทุกวัย คนท้องคนให้นมบุตร สวยสมาร์ทฉลาดเลือกเลือก ATIA ค่ะ